สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้กินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะกันครับ
ชอบใหญ่ชอบยาวโจ๊ะ
ชอบใหญ่ชอบยาว
แต่ว่าเป็นซื้อกลับมากินที่บ้านทุกคนถุงใหญ่มากถุงนี้สองร้อยห้าสิบครับดูกับเทียบกับฝ่ามือของกี้นะคือแบบเนี่ยหน้ากี้คือแบบว่าใหญ่จริงๆทุกคนโหเดี๋ยวเรามาเทใส่กันนะครับแล้วก็ไก่ย่างแบบจุยซี่จุยซี่ของเขาคือแบบว่ากินแล้วติดใจกินที่ร้านนะฮะเดี๋ยวเรามาเทกันเลยครับทุกคน เรียบร้อยครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับกี้จะกินไก่รองท้องก่อนนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าจะเป็นแบบอันคัดนะครับยาวๆกันไปเลยเพราะว่ายังไงมันกินไม่หมดอยู่แล้วครับตัวนี้นะฮะแต่ว่าเราจะกินประมาณสักสิบกว่านาทีนะครับดูอาการกันนะกี้ทุกคนครับว่ากี้จะแบบว่าเหงื่อไหลใครย้อยขนาดไหนเพราะว่าโจ๊ะโจ๊ะนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องของความเผ็ดอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวรองท้องด้วยไก่ก่อนเลยนะครับอืม คือไก่เขาฉ่ำมาก อืม อือหือ มาลองท้องแล้วครับ ครับหมูด้วย อืม ถาดนี้สองร้อยห้าสิบ ที่ชอบกินก็คือที่ว่ามันคุ้มดีครับ อืม มีทุกอย่างอ่ะ กุ้งสุก อืม กุ้งสด คุ้มมากสองร้อยห้าสิบบาททุกคน อันนี้ซื้อกินนะเขาไม่ได้เอามาให้อะไร โจ๊ะโจ๊ะ อืม ปลาหมึกหมูยอ ยาวๆเลยนะครับวันนี้ ไม่ตัดต่อเพราะว่ากินไม่หมดอยู่แล้ว ถาดใหญ่มาก อืม เหมือนวันนี้ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่ อืม แต่ไก่ย่างเขาแบบดีมาก แซ่บ ตำโจ๊ะโจ๊ะก็เหมือนตำรวมทุกอย่างครับทุกคน อืม ไหลบัว แต่เราก็ต้องพูดตรงๆนะว่าของเขาอาจจะแบบไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่ๆมากอย่างปลาหมึกอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบว่าตัวเล็กหน่อย แต่ถือว่าคุ้ม หน่อไม้ก็มาเป็นชิ้นใหญ่ อืม อืม เกือบลืมเลย เขามี กระถิน กระถินนี่แพงนะ คือแบบว่าไปซื้อที่ตลาดอย่างเงี้ย ถุงเท่านี้น่าจะสักสี่สิบบาทอะถ้าซื้อแบบซื้อแยกๆอะ อืมโรยกระถินครับมาต่อเลยครับ มันช่วยลดเผ็ดได้ เวลาที่เราแบบ กินเผ็ดๆอ่ะ อืม หอยแครงก็ ตัวเล็ก แต่สด ล่าสุดไปเดินตลาดแบบตลาดธรรมดาเลยนะทุกคนไปเจอหอยแครง กิโลละสองร้อยเจ็ดสิบโอ้โห ของแพงมาก อืม หมูยอก็อร่อยครับ อืม คลุกน้ำนิดนึง สีสันเหมือนไม่เผ็ดเลยเนาะ เผ็ดอยู่ครับ อือหือหน่อไม้ เหงื่อเริ่มมาแล้วนะฮะ อืมไก่ย่าง สดน้ำสดน้ำ อืม อืม กุ้งครับ เยอะมาก เยอะแบบกินได้ห้าคนนะครับ ครกเนี่ย ห้าหกคนนะกินได้สบายๆ เผ็ดไม่เผ็ดดูจากเหงื่อนะครับ มีฮอเดินผ่านวิ่งผ่าน แต่เอาจริงๆกินที่ร้านก็อร่อยกว่าครับ ทุกอย่างอะเนาะซื้อกลับมากินบ้านมันก็จะมีรสชาติที่ drop ลงไปนิดนึง อย่างไก่ย่างนะกินที่ร้านคืออร่อยมาก สู้ชีวิตมาก <laughs> ใครจะไปกินหมด แต่ไม่ทิ้งนะครับกี้เป็นคนกินส้มตำแช่ตู้เย็นได้ <laughs> คือเรากินส้มตำแช่ตู้เย็นแบบว่า ให้พี่ที่ทำงาน ดูแล้วเขาบอกกินมันกินได้หรออย่างเงี้ย เราบอกกินได้ อร่อยด้วยมันจะเย็นๆกรอบๆหลังจากนั้นพี่ที่ทำงานลองทำตามครับ ติดกินส้มตำแช่ตู้เย็นเลย อืม หอยแครงตัวเล็กแต่อย่างที่บอกสดแล้วก็เขาล้างสะอาด เปลือกนี่ขาวเลยครับ อืม อืมเดี๋ยวค่อยแฮะ ฉันรักไก่ย่างร้านนี้ที่สุดเลย สมคำล่ำลือ แต่ร้านที่อุบลอ่ะ มีร้านหนึ่งก็ย่างไก่ย่างที่อร่อยแบบนี้ทุกคน ส้มตำเรนู อืม แปลกมากร้านนี้เป็น มะละกอขูด ที่อร่อยอ่ะ ปกติมะละกอขูดกี้นี่แบบ แอนตี้มาก ต้องสับเท่านั้น สับสับสับ <laughs> ขอให้พระลงโทษ <laughs> โอ้ย แต่อย่างว่าเนาะร้านเขาขายดีให้เขามานั่งสับมะละกอนี้ มือแตกพอดี <sighs> นี่คือการถ่ายแบบ uncut นะครับ คือไม่ตัดเลย ยาวๆ ปกติก็จะแบบว่าช่วงเช็ดปากอะไรอย่างเงี้ยที่จะตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะนาน แต่วันนี้ถ่ายให้ดูแบบเรียวๆเลย เริ่มเคี้ยวช้าแปลว่าเราเริ่มแบบว่าอยู่ตัวแล้วครับ เริ่มอิ่ม ไก่ หมักนัวดีจริงๆ กรอบ ถั่วฝักยาวกรอบ เอาจริงคนกินโคตรคุ้มเลยครับ เพราะว่า อย่างกี้จ่ายตลาดเองเวลาทำคลิปอ่ะ จะรู้เลยว่าวัตถุดิบ คือแพงมาก ถ้าเราซื้อเดี่ยวๆ มาทำกินแต่ละครก แบบนี้เขาก็คงแบบเฉลี่ยกันแล้วครับ กับอาหารกับเครื่องดื่มอย่างอื่น ของบางอย่างซื้อกินก็ถูกกว่า เอาละครับ คลิปนี้สำหรับใน YouTube อาจจะแบบว่า ขอไว้เท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวจนเกินไปนะครับ มามากินแซ่บกินนัวให้ทุกคนได้ดู เดี๋ยวจะไปไลฟ์ใน TikTok ให้พี่ๆใน TikTok ได้ดูต่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แชร์ไปเพื่อนดูกันเยอะๆนะครับ <laughs> เหมือนจะไม่เผ็ด ก็เผ็ดแหละ นะฮะ โอเคครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กิน สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย